อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Baw Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Jurassic Land นะครับ เกม NFT นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับเจ้าตัว dev คนเดียวกับเจ้าตัว Ancient Miner นะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดดูแลเงินในกระเป๋าท่านให้ดีๆนะฮะ เจ้าตัวอ่า Jurassic Land นะทุกคนอ่ะแล้วก็ใครที่ต้องการจะหา ยู เอส ดี ที นะครับ หรือเหรียญทอนนะครับ ทักหาเฟซผมได้โดยตรงนะครับ ผมมีจำหน่ายนะครับผมผมมี trade ให้นะคะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปหาไกลๆแล้วไปโดนโกงกันนะอ่ะว่าเมื่อวานนะครับผมได้ทำการซื้อเจ้าตัว Jurassic Land ไปทั้งหมด หก ตัวนะครับ ด้วยเงินประมาณ สามสิบ ยู เอส ดี ที นะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะมาให้ดูว่าวันแรกนะครับของการเล่นผมได้ไดโนเสาร์ตัวไหนมา ผมได้เป็นตัวเจ้าตัวนี้มานะครับ พาราโซโลเพียสเหรอ เออ น่าจะใช่แหละ มันจะเพิ่มโบนัสให้กับเรา สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ total bonus ครับ จากปกติผมจะได้วันละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตอนนี้ผมขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าสามศูนย์ นะครับ ต่อวัน <coughs> ก็คิดว่าก็กว่าจะเต็มหน้าก็คงจะใช้เวลานานอยู่นะทุกคน แล้วแต่ดวงนะ ว่าแบบจะได้ตัวไหนนะ ตัวแรๆข้างหลัง หรือว่าจะได้เป็นตัวที่แบบแรกๆเนาะ เออ มันก็บวกโบนัสน้อยหน่อยอะไรประมาณนั้นนะ อืม แล้วก็สำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Jurassic Land นะครับผม อาร์ โอ ไอ มันจะช้านิดนึงนะทุกคน มันไม่ใช่เกมสายซิ่งนะ ต้องบอกก่อน มันเป็นสายที่อยู่ระยะยาวนะครับสำหรับเกมนี้นะ แล้วก็วิธีการอ่าที่เราจะเข้ามาเล่นเนี่ย เราก็ต้องฝาก ยู เอส ดี ที เข้ามานะทุกคน โดยการฝากการ Connect เราจะต้อง Connect ผ่านเจ้าตัว MetaMask นะครับ ตรงนี้นะครับผมเราสามารถ Connect ผ่าน MetaMask แล้วมา Deposit ยู เอส ดี ที เข้าในเจ้าตัวเกมได้เลย แล้วเราก็สามารถมาเลือกซื้อเป็นนักรบของเราได้นะครับ ว่าเราจะระดับไหนนะ มันก็จะมีตั้งแต่ สอง ยู เอส ดี ที ต่อตัวนะครับ แล้วก็ <coughs> ห้า แล้วก็ สิบ ยี่สิบ ครับ ไปจนถึง สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย ยู เอส ดี ที ต่อตัวนะฮะ อ่า ก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนไอ้ อาร์ โอ ไอ เกมเนี้ยมันนานนะทุกคน คือถ้าเราไม่มีเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย อาร์ โอ ไอ มันอยู่ที่ สองร้อย วัน แต่พอเราถ้าเราเก็บเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ไปเยอะๆนะ มันมีสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็มันเท่าที่ผมอ่าน whitelist มาก็คือมันก็จะมีในส่วนของ total owned dino เนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสเพิ่มได้อีกนะครับ จะไม่ใช่แค่ ห้าสิบสี่ ตัวนะ อ่า ถ้าเต็ม ห้าสิบสี่ ตัวก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ สองร้อยดิ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืมแล้วก็ไอตัวละครของเราเนี่ยมันมีอายุอยู่นะครับ ก็คืออายุการใช้งานก็คือ อ่าสองร้อยวันนะครับทุกคนก็เท่ากับว่าถ้าเราได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะสามร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าคำนวณจากสองร้อยวันเนี่ย เราก็จะ ได้เอ่อถ้าเรามันอยู่ครบสองร้อยวันนะเราก็จะได้ประมาณอ่าสองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรืออ่าหนึ่งร้อยสมมติหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที เราก็ได้มาอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดี ที นะนั่นคือกำไรที่เราจะได้นะครับสำหรับการเล่นของเจ้าตัว Jurassic Land นะครับแต่ก็ก็มันก็จะมีในรูปแบบของการเปิดกาชาไข่ด้วยนะทุกคนแล้วก็ อนาคตก็ที่ผมไปอ่าน white paper มามันก็จะมีหลายๆอย่างที่จะเข้ามาในเกมนะทุกคนตอนนี้มันเพิ่งเปิดนะเพิ่งเปิดเมื่อวานนะทุกคนเมื่อวานเป็นวันแรกนะ อาร์ โอ ไอ มันช้าหน่อยนะสำหรับเกมนี้เป็นสำหรับสายไม่ซิ่งนะครับผม แล้วก็เกมนี้ก็ สำหรับความคิดผมนะผมเคยเล่นตัว Ancient Miner มานะทุกคนแล้วไอ้เจ้าตัว Ancient Miner มันก็อยู่ได้ประมาณสามเดือนนะทุกคนก็คือ dev เขาสู้จนหมด pool นะทุกคนสำหรับเจ้าตัว Ancient Miner นะ เกมนี้ก็หวังว่า dev เขาก็จะทุ่มเหมือนกับเจ้าตัว Ancient Miner นะก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้นาน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Jurassic Land สำหรับใครจะเล่นนะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะฮะ ยังไงถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ ขอมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ